ตอนนี้ก็หลังจากที่สอนไปได้ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วก็จอดพักรถนะครับ นักเรียนก็หลอนไปเปิดไฟทิ้งไว้นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าไม่รู้ตัวนะครับ ตลอดระยะ2 ชั่วโมงนี้นักเรียนไปแอบเปิดไฟไว้นะครับ ซึ่งมันจะรู้ไม่ได้เลย เพราะว่า มันมองไม่เห็นนะครับ แล้วเขาจะปิดไฟได้ไหมนะครับ
ตัวนี้พี่ไม่
หมุนยังไงไฟหมุนยังไง
ตัวนี้มัน
เนี่ย
ตัวนี้วะ
หมุนหมุนกลับไปทางซ้ายหมุนกลับไหมหมุน พอแมนอันนั้นมันเอาขึ้นเอาลงแล้วนะหมุนยังสิไหม
เนี่ย
หมุนกลับไป
อ๋อเนี่ย
หมุนอีก จำไว้เด้อบ้านเนี่ย
นี่ตัวไฟ
หมุนไหมบ้างหมุนบ้าง
อ๋อ
จำไว้เด้อบ้านเนี่ย
เออ
มันเป็นจังซี่ทุกขั้น ดูนะครับหน้าตามีความสุข ปิดบ่แน่นเบิกสนิท โอเคโอเค นี่ก็พักรถนะครับ หลังจากที่มานั่งนี่ครับ เป็นไดเรียนรู้เมื่อกี้เป็นได
บ้านของมันนะฮะ
มันของบ่ได้แต่ว่าหูเรื่องไปพอสิโอเคขึ้น
ก็พ่อเรียน
ดีขึ้นบ่จากเก่าเลยที่บ่เคยขี่รถน่ะ
กับดีว่าเป็นบน
ดีขึ้นพอหูเรื่องแล้วได้จักเกียร์แล้วมื้อนี้ครับ
ได้สองเกียร์
2 เกียร์รวมกับเกียร์ถอยเป็น3ตัว
เกียร์ถอยสาม
เป็น3เกียร์ คิดว่าเจ้าของสิต้องเพิ่มเติมส่วนใดของการขับ
ว่าความว่า ต้องเป็นนะความคล่องแคล่วนะ
ความคล่องแคล่ว
ว่าเป็นรถเป็นหยังสินะกัน
ฝึกความ
เป็น
นี่ก็เป็นคนขี้ลืมอีกส่วนหนึ่งแม่นบ่เป็นคนเจ้าของเป็นคนขี้ลืมเฮ็ดหยังแล้วสิมักลืมแม่นบ่
อืม สติเขาเสียกัน
ฮะ
ตอนเที่ยววูบวูบอยู่ครับเขาเกียร์ คาด คาดตีน คาดตีนเรา เบรกจังซี่เบรกจังซี่ ประสานกัน ขาซ้ายขาขวานี่
ให้มันสัมพันธ์กัน
คันเร่งคันเร่ง มันของแคล่วแคล่วประเด็นนะ
ตอนนี้พอสิโอเคไป ดีขึ้นว่าก็มือแรกวะ
แล้วก็ดีก็มาแหลกครับ
พอใจการสอนวะ
ครับพอใจเยอะ
เข้าใจไงบ่
เข้าใจไง
จังซี่แหละมันต้องยิ้มได้เวลาเรียนแล้ว ยากบ่
ก็ ว่าง่ายมันได้ครับ
บ่ยากปานใดแต่พอเฮ็ดได้เนาะ
พอได้
นี่แหละครับตอนแรกจากแบบมาเรียนนี่ไม่รู้อะไรเลยนะครับตามที่เราสัมภาษณ์แต่ที่แรกตอนนี้ก็ขับวนไปได้ทุกที่ทุกจุดแล้วนะครับไปวนมาหมดแล้วนะครับเนี่ยวนมาหมดละเหลือแต่ว่าจะต้องเพิ่มความมั่นใจไปเรื่อยๆทุกๆวัน ทุกๆการฝึกนะครับ ไม่ใช่ว่าจะฝึกแต่โอ้ยวนๆอะไรครูต้าถ่ายอะไรยังไงนะครับ มันมีเยอะนะครับหลายรูปแบบของการสอนจนกว่าเราจะขับรถเป็นนะครับ แต่บางทีผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูมากก็เพราะว่าเราก็สอนไปเราจะถ่ายให้ดูให้อะไรยังไงเพื่อให้เห็นว่าเราสอนคนนั้นคนนี้เคสคนนั้นคนนี้เป็นยังไงบ้าง คนที่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะมาเรียนหรือไม่มาเรียนนะครับ ก็ตัดสินใจเถอะครับอย่าไปคิดเยอะ ถ้ามองหาที่เรียนขับรถอยู่นะครับมหาสารคามนะครับ ทุกที่เลยทุกพื้นที่นะครับ ผมรับสอนทุกพื้นที่ถึงประตูหน้าบ้านนะครับ มาไม่ถึงก็โทรหานะครับอยู่บ้านได้ก็ครับ
บ้านนุ่นเสียว
บ้านน้อง
บ้านนุ่น
โน่นเสียว
นุ่นเสียว
ไปทางบ้านใด
ทางมันเป็นเฉียบอันมันคำเลี้ยงมันเฉียบมันชี้นุ่นเสียวนะ
อ๋อ
เสียวโคกลางของหน่อยของไงนู่นนะ
บ้านเกิดเฮาเลยวะเนี่ย
มันเกิดครับนุ่นเสียวนุ่นเสียว
โอเคนะครับ ก็ยังไงก็ฝากผลงานการสอนของครูต้านะครับ ตามสไตล์ของครูต้าติดตามได้ที่ตรงนี้นะครับนี่กดตรงนี้นะครับ สีแดงๆโลโก้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ